ด่วนข่าวดีมาแล้ว ผู้สูงอายุเฮทั่วไทย รัฐอนุมัติเพิ่มสิทธิให้แล้ว ได้เพิ่มอะไรบ้างดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า รัฐบาลพร้อมดูแลผู้สูงอายุ เริ่มแล้ว เพิ่มสิทธิบัตรทองให้ผู้สูงอายุ เข้าถึงการรักษาและป้องกันหลายโรค รัฐบาลมีความห่วงใยสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ รัฐบาลได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสามารถดูแลตนเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ประเทศไทยปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีจำนวน สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคนจากประชากรทั้งประเทศ หกสิบหก ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ สิบแปด รัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ได้เข้าดูแลผู้ป่วยสูงอายุผ่านสิทธิตามโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง ที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลและบริการสาธารณสุขที่จำเป็น จากข้อมูลการเข้ารับบริการโดยใช้สิทธิบัตรทอง ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน เก้าจุดหก ล้านคน เข้ารับบริการแบบผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกจำนวน หกสิบสี่จุดสอง ล้านครั้ง จากการรับบริการในระบบบัตรทองทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังพบว่าโรคที่ผู้สูงอายุเข้ารับการรักษาบ่อยได้แก่ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ข้อเข่าเสื่อม ภาวะสมองเสื่อม หลอดเลือดหัวใจตีบ มะเร็ง และโรคตาเป็นต้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สปสช.ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ บริการสร้างเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ในรายการจ่ายตามบริการดังนี้ บริการวัคซีนป้องกันโรค วัคซีนคอตีบและบาดทะยัก วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป บริการคัดกรองความเสี่ยงได้แก่ ประเมินภาวะโภชนาการ โรคซึมเศร้าเบาหวานความดันโลหิต โรคหัวใจและหลอดเลือด เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจหาเลือดในอุจจาระ การตรวจเนื้อเยื่อในช่องปากในกรณีพบรอยโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปาก การกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งเต้านม สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและญาติสายตรง และคัดกรองวัณโรคใน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงสูง ด้วยการเอ็กซเรย์ปอดในผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่สูบบุหรี่หรือมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ซี โอ พี ดี รวมไปถึงบริการทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปสช.ได้ร่วม โครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการใส่ฟันเทียมและรากฟันเทียม กรณีที่ฟันเทียมไม่สามารถยึดติดเหงือกได้ ขณะเดียวกันสปสช.ยังมีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.ในการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัด ซึ่งรวมไปถึงกองทุนดูแลระยะยาวสำหรับผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณดูแลเพิ่มเติมที่ช่วยยกคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ทั้งนี้รัฐบาลห่วงใยสุขภาพผู้สูงอายุ และมุ่งหวังให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงบั้นปลายชีวิต จึงได้จัดสิทธิประโยชน์บริการที่ครอบคลุมให้มากที่สุด เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลที่ดี โดยเฉพาะบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเพื่อชะลอความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นมาตรการสำหรับการรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประชาชนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสช.โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ